อากาศดีๆ กับยอดผักกูดสวยๆ จ้ะ สวยงามขนาดเนาะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ สวยงามจริงๆ อวบอันๆ พุ้นนะ สุดยอดของความอวบ เบิ่งแน่นี่จ้ะ โอ้ ตำแย ลาบลาบเนาะ แม่จ้าพุ้น เฮ้ย จนว่าเฒ่า จนว่าใหญ่หมดแล้ว พุ้นนะจ้า โอ้ย เอาหักบ่ บ่ได้หักแล้วก็แป้งแง่งลงรถ โอ้ย ฝ่าวตอดกันเถอะ ตำแยจ้าพุ้น สุดยอดเลยพุ้นนะ จะแม่นแล้วคักแล้วแน่ ไปหาเลือกเอายอดอวบๆ พ่อแม่พี่น้องเฮา สวยเลือกได้ สวยยังเลือกได้อยู่จ้ะ นะ โอ้ย เบิ่งดูนี่ ก่อนี่ นี่เป็นสูงสุด นี่ข้างในเพิ่นนี่ พุ้นนะ อวบ งามสุดยอด สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า Enjoy Lifestyle in Denmark พุ้น พามาเลาะป่าผักกูด ไอ้ฝรั่ง ไอ้สลิปเราสั่งมาอยากกิน เลยมาจัดให้เราพ่อแม่พี่น้องจ้า หมู่ที่ทำงานนั่นละ อากาศดีๆ สิมาเด็ดกันเลยจ้าพ่อแม่พี่น้อง เลือกเอาอวบๆ เนาะ นี่จ้า พี่ เพิ่นละอวบงามคัก โอ้ย เอาเลือกเอาอันอวบๆ การที่เพิ่งเกิดขึ้นมา งอกมาข้างๆ นี่ อวบงามจ้ะนี่ พุ้นนะ โปะโปะคือกันเด้อ ไอ้อิหยังก็ล่ะ กวางตุ้งกระดังคือกัน ยอดผักกูดกระดังคือกันจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ โอ้ เซ่ลง <laughs> เซ่เซ่ลง เหยียบลง เพราะว่าไอ้อิหยังก็ล่ะ ตำแย มันคันพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เลือกไป อึดดอก คันงามแน่ หลายแน่ก็เรื่องมากจ้ะ มันก็เลือกซั่นตั๊ว แล้วเพิ่นยังเลือกได้อยู่ อีกจักหน่อยเพิ่นเลือกบ่ได้ มันสิแก่เบิดอะ <laughs> ตำตะกองไว้ ขอรวบซะเถอะ แล้วก็งามคักงามแน่ พุ้นน่ะ ไปฟังทางพุ้นเฮา ลอกออกจังซี่พุ้นน่ะ โอ้โห สวยงามอีหลีจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ อยู่ในตุ่มตำแยพี่น่ะ โอ้ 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 เอามา ฉันยอมคันเพราะเธอ ฉันยอมคันเพราะเธอ เอ้า มา ค่ะ แล้วก็มานำกัน ยึกยึกยักยัก ของข้าถึงไอ้หญ้าแห้งจ้ะ <laughs> กล้องข้างข้าถึงหญ้าแห้ง โอ้ยเนาะ จะแม่นแล้วเนาะ ปีนี้ได้เก็บสะใจอีหลี ผักกูดฝรั่งนี่จ้ะ สุดยอดเลย ปีหน้าแฮ่งสิอวบคักกว่านี้ ปีนี้ถืกเด็ด ปีก่อนพุ้นเด็ดบ่ค่อยคักปานใด พุ้นน่ะ โอ้ย จักสิเด็ดเอากอใด เรื่องมาก พ่อแม่พี่น้องจ้า ต้องขอโทษขออภัยเด้อ <laughs> พุ้นน่ะ เรื่องมาก เรื่องมาก เก็บไปฝากหมู่ที่ทำงานนี่แหละจ้ะ งามจังสินี่เก็บม่วนเก็บมัน เก็บสะใจอีหลีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ สุดยอดของความสวยจ้ะ ทรงสิเมื่อยแน่มื้อนี้บ่ค่อยมีเสียงเว้าพ่อแม่พี่น้อง ปกติแล้วก็สิเว้าแวะๆตามภาษาเรานั่นล่ะจ้ะ นี่ทรงเมื่อย บ่เนี่ย หาเลือกงามๆไปฝากเพื่อนร่วมงานเนี่ย <coughs> ไปฝากหมู่กินเนี่ย ไปคนกินเนาะต้องงามๆเลือกงามๆเนาะจ้ะเนาะ ช่วงเลือกได้หวะ <laughs> เนี่ยนี่ ช่วงเรายังเลือกได้ อีกหน่อยนี่เพิ่น อีกหน่อยเลือกไม่ได้แล้วเธอจะรู้สึกว่าติ <laughs> มาเลือกไปทางพุ่นเด้อพุ่นน่ะ อุ้ย งามอีหลี อวบเนี่ย เบิ่งเราดูนี่ พุ่นน่ะ จะแม่นเรางามคัก สุดยอดนี่ งามอีหลี อุ้ย สะออนคักจ้ะพุ่นน่ะ ยอดแน่นอนนี่ก็กำลังแตกสับลาบขึ้นมาอยู่ใจตรงกลางเพิ่นนี่ ตรงกลางไอ้กอเพิ่นนี่ สะออนมุมนี้จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าพุ่น สะออนมุมนี้คัก ตัวใหญ่ว่ายาว สูงเอิดเติด <laughs> เดี๋ยวใส่เบิ่ง จะรวบขึ้นมาให้เบิ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้โห กล้อง กล้องกำเมาพอกล้อง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นะจ๊ะ สวยงามบ่จ๊ะ สวยงามเนาะ ยอดผักกูด สุดยอดของความสวยจ้ะ โอ้ย มุมยังคัก <laughs> เอาละพ่อแม่พี่น้องจ้า พาเก็บต่อ <laughs> สวยงามอีหลี คักแล้ว นี่หน่อยนี่แน่นี่จ้ะ มีความสุขอีหลีจ้า อวบเขียวมรกตอีหลี สุดยอดเลยพุ่น โอ้ย สะอื่นสะออน ฟ้าวเก็บสิฟ้าวไปหาซื้อดอกไม้จ้ะ ซื้อดอกไม้มาปลูก สิเข้าไปเมี้ยนในสวนให้มันเรียบ ให้มันเรียบร้อย บ้านเราถ้าเราไม่ทำใครจะทำจ๊ะ แต่ไอ้ที่เพิ่นสิออกไปซอยหมู่เพิ่นอีกจักหน่อยนี่ เดี๋ยวจะบ่มีรถ ลาวรถไปเองมื้อนี้ คร้านไปรับไปส่งจอย สิเฮ็ดในบ้านเอาดอก พักร้อนกะพู้นน่ะ หมู่เขากลับมาหมดแล้ว พุ้นน่ะจั่งสิไปพักร้อน เพื่อนกลับมาหมดแล้ว เราจึงจะไป มีแผนว่าสิพาไปนอร์เวย์เด้พ่อแม่พี่น้อง ปีนี้ ไปนอร์เวย์จ้ะ ปีที่แล้วไปทางสวีเดน ปีนี้สิไปนอร์เวย์ ปีหน้าสิไปเมืองไทย ปีต่อไปจั่งสิไปออสเตรเลีย ถ้าบ่ไปออสเตรเลีย ก็สิเอาลูกเอาหลานขึ้นมา เอาลูกเอาหลานขึ้นมาเที่ยว DENMARK จ้ะ กำลังโผล่ขึ้นมานี่ อันหมดรุ่นกะเบิด อันโผล่กะโผล่ อันยาวก็เอาอันสั้นก็เก็บพุ่น ต่อหน้าพุ่นเห็นบ่พุ่น โอ้ มันเกาะนี่ เกือบนั่งลงตัว <laughs> ตำแยเป็นกออยู่ข้างหลังจ้ะ <laughs> เกือบแล้วแล้ว ตำแยเป็นกอนั่งลงไปสิคะ เธอสิได้มั่นในชีวิตอีก <laughs> มันคันศักดิ์สิทธิ์อีหลีเด้อ ตำแยฝรั่งนี่ ตำแยบ้านเฮาก็คันคือกันละจ้า หลายแล้ว สุดยอดเลยนี่ อวบๆ งามๆ นี่สุดยอดเลยนี่ ก็บ่ได้ว่าสิหมดรุ่นง่ายๆ เด้พ่อแม่พี่น้อง แล้วก็เกิดของเราขึ้นมาอยู่นะ ขึ้นมาเรื่อยๆ ได้ฝนกันแล้ว พี่ พึ่งโพกับพึ่งโพนี่เห็นบ่นี่ นะ สิได้เก็บอีกโดนอยู่จ้านี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วก็เริ่มงอกเริ่มหยังขึ้นมาให้เก็บอยู่เรื่อยๆ อยู่ บ่นั่งถือไอ้ตำแย <laughs> มันอีกแล้ว มันอีกแล้ว จะเป็นลองน้ำผักกูดฝรั่ง งามคักงามแน่ เฮ้ย พุ้นน่ะ เอ้า แตกบ่บัดนี้ เราก็ย่านแต่บ่ได้แตก เราก็อยากกลับบ้านนำ หน่อยแน่ๆ พุ้น เต็มซาบลาบอยู่พุ้น พุ้นน่ะ เฮ้ย โพดแล้ว เกิดขึ้นมาได้ เกิดขึ้นมาดี จะแม่นเจ้างาม อ้ายเราก็ขี่มอเตอร์ไซค์เสียงดังฟังชัดแท้จ้า เสียงดังคัก ขนาดอยู่ในป่ายังได้ยินขนาดนี้ เก็บก็แฮงหลายเอ้ย <laughs> แม่พี่น้องเอ้ย อันนี้แล้วก็แตกสับหลาบขึ้นมาคือเก่า เอาละจ้ะพ่อแม่พี่น้อง พอแล้วผักกูดนะ สิพาไปเก็บผักบุ้งฝรั่ง ไปฝากหมู่ต่อจ้ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วจ้ะเด้อ พุ้นน่ะ สุดยอดอีหลี เก็บจนวิ่นเลยล่ะจ้ะผักกูดเนี่ย เก็บให้อึ่งไปเลย คักๆ เบิ่งกันนะ งามคักงามแน่จ้ะพุ้น เฮ้ย เจอมุมใดก็งาม